ค่ะ คราวนี้เราก็จะมาต่อในหัวข้อสิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต Growth and Development นะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องมาจากกระบวนการสืบพันธุ์นะคะ การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตเราใช้คำว่า development นะคะ หมายถึงการที่เซลล์มีการเพิ่มจำนวน มีการเพิ่มขนาดของเซลล์และขนาดของร่างกาย และมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่าง ทำให้มีรูปร่างของอวัยวะ และรูปร่างของร่างกายเป็นลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ ทีนี้ เรามาดูว่ากระบวนการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสี่ลักษณะนะคะ ถามว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องมีครบทั้งสี่ลักษณะหรือไม่ไม่จำเป็นนะคะ สิ่งมีชีวิตบางชนิดมีแค่ลักษณะเดียว ทั้งนี้และทั้งนั้นมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมีโครงสร้างที่สลับซับซ้อนแค่ไหนนะคะ เรามาดูอย่างแรกกันเลยลักษณะที่หนึ่งนะคะ กระบวนการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเพิ่มจำนวนเซลล์นะคะ Cell multiplication ในในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เราว่าด้วยสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวกันก่อนนะคะ การแบ่งเซลล์หรือการเพิ่มจำนวนเซลล์ตรงนี้เราจัดว่ามันคือการสืบพันธุ์นะคะ เพราะว่ามันมีเซลล์เซลล์เดียวพอเพิ่มเซลล์ขึ้นมาจากหนึ่งเป็นสองปั๊บทำให้เกิดชีวิตใหม่ขึ้นมาทันทีทำให้มีการเพิ่มประชากรเพิ่มขึ้น ดังนั้นการเพิ่มจำนวนเซลล์ในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ยเราไม่จัดว่าเป็นการเจริญเติบโตเราจัดว่าเป็นการสืบพันธุ์นะคะ ซึ่งมีหลากหลายแบบที่เราเรียนกันไป เช่นการแบ่งออกเป็นสองนะคะ ก็คือฟิชชั่นที่เราเจอในแบคทีเรียและเจอในพารามีเซียม การแตกหน่อที่เราเจอในไฮดรานะคะ แต่ในสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ การแบ่งเซลล์เป็นการเพิ่มจำนวนเซลล์ให้มากขึ้น เช่น การแบ่งเซลล์จากตัวอ่อนเป็นตัวเต็มวัย สร้างเซลล์ใหม่เพื่อทดแทนเซลล์เก่า เช่นเซลล์ผิวหนัง นะคะ คราวนี้เราก็มาดูภาพประกอบนะคะ Cell multiplication อันนี้เป็น binary fission จากเซลล์เดิมหนึ่งเซลล์ ก็มีกลไกในการ binary fission จนก็ได้เซลล์ใหม่ขึ้นมาสองเซลล์นะคะ แล้วเซลล์ใหม่เซลล์เนี้ยนะคะ เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีขนาดเล็กกว่าเซลล์เดิมนิดนึง ดังนั้นเซลล์ที่เพิ่มขึ้นคือเป็นการเพิ่มจำนวนประชากรเป็นการเพิ่มชีวิตใหม่เพิ่มขึ้น binary fission ที่เราเจอในพารามิเซียมแบบนี้เราจึงไม่ถือว่าเป็น การเจริญเติบโต แต่เราถือว่ามันคือ reproduction คือการสืบพันธุ์นะคะ ทีนี้ budding ล่ะ budding เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราพิจารณาในจังหวะไหนของมันนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าในส่วนไหนที่เราถึงจะเรียกว่า budding ตรงนี้คือการเจริญเติบโต ตรงไหนของ budding นี้เป็นการสืบพันธุ์นะคะ จากขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ไฮดราไฮดราตัวแม่นะคะ มีการเพิ่มจำนวนเซลล์เห็นไหมคะ มันจะมีติ่งงอกขึ้นมาที่ข้างลำตัวนะคะ Parent Hydra ก็คือ Hydra ตัวแม่จะมีการสร้างเซลล์เพิ่มขึ้นเป็นติ่งขึ้นมานิดนึงเป็นหน่อเล็กๆขึ้นมา ตรงนี้เราถือว่าเป็นการเพิ่ม เพิ่มอะไรคะ เพิ่มจำนวนเซลล์นะคะ ตรงนี้เป็นการเพิ่มจำนวนเซลล์ เพิ่มจนกระทั่งเจ้าหน่อเนี้ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วหน่อเนี้ยไม่ใหญ่ขึ้นเปล่าๆนะคะ ยังพัฒนารูปร่างของเขาให้มีลักษณะคล้ายๆกับไฮดรา เราเรียกว่า developing bud ก็คือหน่อเนี่ยก็จะมีการเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ขั้นตอนที่สาม new bud ก็คือ bud หรือหน่อเนี่ยก็จะหลุดออกมา พอหน่อนี้หลุดออกมาปั๊บขั้นตอนที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่หน่อยังไม่หลุด ตัวหน่อเนี่ยเราถือว่านั่นคือ multiplication คือการเพิ่มจำนวนนะคะทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้น แต่พอมาขั้นตอนที่สี่ได้ไฮดราตัวใหม่ New Hydra อันนี้ถือว่าเป็นการสืบพันธุ์เพราะจากตัวเดิมหนึ่งตัวกลายเป็นตัวใหม่สองตัว แต่ถ้าเรียนสังเกตดีๆไฮดราตัวใหม่เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าตัวแม่ มันทำยังไงคะมันถึงที่จะสามารถที่จะสืบพันธุ์ต่อได้ มันก็ต้องมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ให้มีขนาดให้มีปริมาณมากขึ้น เท่ากับตัวแม่ตัวเขาก็จะใหญ่ขึ้น ดังนั้นเฉพาะส่วนของเจ้า bud หรือส่วนของไฮดราตัวใหม่เนี่ยนะคะ เขาจะต้องมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ให้มากขึ้นเพื่อเป็นการเจริญเติบโต โอเคนะ พอที่จะแยกประเด็นตรงนี้ให้ได้พิจารณาให้ดีเวลาข้อสอบออกเนี่ยต้องอ่านข้อความหรือพิจารณาภาพให้ชัดเจนนะคะ เพราะบางทีเรามองปั๊บเนี่ยเรามักจะแบบ เขาเรียกว่ายังไง พอเห็นปั๊บเอ้ย budding budding คือสืบพันธุ์เราสรุปง่ายๆ โดยที่เรายังไม่ได้พิจารณาว่าณแต่ละภาพเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นในภาพเนี่ยเราสามารถที่จะอธิบายได้ทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโตและการสืบพันธุ์ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะ นะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลานักเรียนเรียนเนี่ยนักเรียนจะต้องพัฒนาในจุดนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เองที่มันทำให้ดูชีววิทยามีความซับซ้อน เพราะว่าสถานการณ์แต่ละสถานการณ์เนี่ยมันมีความต่างมีความเฉพาะของเขา ถ้าเราสามารถที่จะแยกแยะได้อย่างชัดเจน สามารถที่จะพิจารณาได้อย่างชัดเจน มันไม่มีอะไรยากเลยนะคะอ่ะคราวนี้มาดูต่อค่ะ ประการที่สองค่ะ การเพิ่มขนาดของเซลล์ก็คือ growth นั่นหมายความว่ามีเซลล์แล้ว และเซลล์นี้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็หมายถึงกระบวนการสร้างและสะสมสารภายในเซลล์ ภายในของเซลล์ให้มีมากขึ้น เป็นผลให้เซลล์ต้องขยายขนาดตามไปด้วย จึงเกิดการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตเช่น งู งูนะคะ มันจะมีเกล็ดแข็งๆอยู่ภายนอก เมื่อมันเจริญเติบโตปั๊บ มันจะลอกคราบ ก็คือเอาเกล็ดแข็งๆเนี่ยลอกหลุดออกตัวมันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ พารามีเซียม อ่ะเจออีกแล้ว พารามีเซียมเมื่อแบ่งเซลล์เสร็จ เซลล์ใหม่ที่ได้จะมีขนาดเล็ก มันก็จะขยายขนาดของเซลล์ให้ใหญ่ขึ้น เพื่อให้มันเป็นตัวเต็มวัยที่สมบูรณ์ เรามาดูภาพประกอบกันค่ะ อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ชอบงูครูเองก็ไม่ค่อยจะชอบเขาสักเท่าไหร่ เห็นไหมคะเนี่ย งูกำลังที่จะลอกคราบ แล้วตัวของเขาก็จะโตกว่าเดิมขึ้นมานิดนึง ไม่ใช่เท่าแต่งูนะคะ ลูกยังมีสัตว์ที่มันมีกระบวนการลอกคราบ เมื่อมีการเมื่อมีการเจริญเติบโต เมื่อมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ตรงนี้อีกหลายชนิดทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะศึกษากันในระดับต่อไปนะคะ คราวนี้เรามาดูรูปนี้ รูปนี้เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่ามันคือการสืบพันธุ์จำได้ไหม แต่ เราพบว่าการเพิ่มจำนวนเซลล์ตรงนี้เพื่อเป็นการสืบพันธุ์แต่หนูดูตรงนี้นะคะ เซลล์ใหม่เซลล์เล็กๆเนี่ยนะคะ มันโตขึ้นมาให้เท่ากับตัวแม่นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการสืบพันธุ์ แต่ขั้นตอนที่สองนี้เป็นการเจริญเติบโต เพราะแต่ละเซลล์เนี่ยนะคะ มันจะมีการขยายขนาดของเขาให้โตขึ้น มันเข้าประเด็นที่สองตรงนี้แหละค่ะ การเพิ่มขนาดของเซลล์ ตรงนี้เซลล์มันจะ growth เซลล์มันจะ growth พอ growth ปั๊บ มันก็จะเป็นการเจริญเติบโตนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นไม่ใช่พอเราเห็นพารามีเซียมเกิด fission binary fission เราฟันธงเป้งนี่คือการสืบพันธุ์ หนูยังไม่ได้แยกประเด็นตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องดูแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะ คราวนี้มาดูประเด็นที่สามค่ะ กระบวนการเจริญเติบโตก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพของเซลล์นะคะ Cell Differentiation ในระยะแรกเซลล์อาจจะทำหน้าที่อย่างหนึ่ง แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเซลล์นั้นเจริญเติบโตหรือเพิ่มจำนวนมากขึ้น หรือ เเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เป็นระบบขึ้นนะคะ มีเซลล์จำนวนมาก มีอวัยวะเฉพาะ มันก็จะทำหน้าที่เฉพาะ จึงเกิดการเปลี่ยนสภาพเซลล์ทั้งในระดับโมเลกุล ระดับเซลล์ ระดับเนื้อเยื่อ ระดับอวัยวะ และระดับระบบอวัยวะ เซลล์ที่ได้ใหม่จะมีลักษณะแตกต่างไปจากเซลล์เดิม อ่าเนี่ยคุณครูจะยกตัวอย่างจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้คือสเต็มเซลล์ สเต็มเซลล์ก็คือเซลล์เริ่มต้นซึ่งมีการแบ่งในระยะ embryo ตอนที่อยู่ในท้องแม่ เมื่อเซลล์นี้เริ่มแบ่งมันก็จะถูกกำหนดว่าเซลล์นี้เธอจะต้องไปพัฒนาเป็นอวัยวะหรือเป็นเซลล์ใด เซลล์นี้เธอต้องไปพัฒนาอย่างไร เรามาดูนะคะ สเต็มเซลล์สามารถที่จะกำหนดให้เซลล์นั้นไปพัฒนาเป็นระดับเนื้อเยื่อหรือระดับอวัยวะได้เช่น intestinal cell ก็คือไปเป็นเซลล์ในระบบทางเดินอาหารก็คือในลำไส้นั่นเอง liver cell ก็คือไปเป็นเซลล์ตับ cardiac cell ก็คือเป็นเซลล์เป็นเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ nerve cell ก็คือเป็นเซลล์ประสาท blood cell ก็คือเป็นเซลล์เม็ดเลือด และ muscle cell ก็คือเป็นเซลล์กล้ามเนื้อ เห็นไหมคะจากสเต็มเซลล์ซึ่งมีรูปร่างที่เหมือนกัน พอมันไปพัฒนาในระดับเนื้อเยื่อ ระดับอวัยวะ เซลล์เขาก็จะเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนหน้าตา ให้มีลักษณะที่เฉพาะต่อการทำงานนะคะ ให้มีลักษณะเฉพาะต่อการทำงาน เช่นเซลล์ประสาท เธอจะต้องมีเส้นใยประสาทที่ยาวนะ เซลล์เม็ดเลือด เธอมีลักษณะกลมๆนะคะ เซลล์เหล่านี้มีขีดจำกัด มีขีดจำกัดยังไงล่ะ เมื่อเธอเปลี่ยนไปไปทำหน้าที่เฉพาะแล้ว เมื่อเธอเปลี่ยนไปแล้วไปทำหน้าที่เฉพาะแล้ว ตัวเธอเองสามารถที่จะเพิ่มจำนวนเซลล์ได้อีกหรือเปล่า ลองคิดดีๆนะ เธอเปลี่ยนไปทำหน้าที่เฉพาะแล้ว เธอเปลี่ยนแปลงสภาพของเซลล์จากสเต็มเซลล์ไปเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่เฉพาะแล้ว แล้วเธอสามารถที่จะเพิ่มจำนวนเซลล์อีกได้หรือเปล่า ลองคิดดีๆนะคะ เมื่อเธอเปลี่ยนสภาพไปแล้ว เธอก็จะแบ่งเซลล์ไม่ได้แล้ว เนาะ เธอจะแบ่งเซลล์ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเซลล์เม็ดเลือดมันจะมีการแบ่งเซลล์ตัวเองไหมคะ ไม่ค่ะ เซลล์เม็ดเลือดจะต้องไปสร้าง จากสเต็มเซลล์ที่อยู่ในไขกระดูก ซึ่ง ในความโชคดีว่าเซลล์เม็ดเลือดมันจะมีการสร้างตลอดเวลาทุกๆวินาทีนะคะ เพราะมันตายไปมันก็สร้างขึ้นมาทดแทน หรือในสภาวะที่ร่างกายต้องการเพิ่มขึ้นมันก็สร้างเพิ่มขึ้นได้ แต่เซลล์บางชนิดสร้างแล้วเป๊ะ ไม่เพิ่ม ไม่ลด ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มแล้ว เมื่อเป็นระบบอวัยวะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แค่นั้น เช่นระบบประสาท เอ๊ะ ถ้าเกิดเซลล์นี้มันเกิดเสื่อมขึ้นมาทำงานไม่ได้แล้วสร้างใหม่ได้ไหม ไม่ได้ สร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดมันตายไปแล้วมันเสื่อมสภาพไปแล้วจบเลย เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าคนที่ระบบประสาททำงานไม่สมบูรณ์ก็จะเกิดภาวะผิดปกตินะคะ เช่น อัมพฤกษ์อัมพาตเนาะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราว่าไปด้วยเมื่อเราเรียนถึงระบบนะคะ เอาละ เราได้มาสามประเด็นละ มาดูประเด็นสุดท้ายกันค่ะ กระบวนการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต ขั้นตอนที่สี่นะคะ ลักษณะที่สี่นะคะ ก็คือการเกิดรูปร่างที่แน่นอน morphogenesis morphogenesis สิ่งมีชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลาตั้งแต่แรกเกิดจนเป็นตัวเต็มวัยนะคะ รูปร่างตอนโตอาจจะแตกต่างจากรูปร่างตอนแรกที่เพิ่งเกิดมา บางชนิดก็แทบที่จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางชนิดก็ยังคงมีเขาอยู่ หรือตอนเล็กๆบางทีแยกไม่ออกว่าเฮ้ยมันเหมือนกันหลายชนิดทีเดียวมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหนนะคะ แต่พอนี้มันมีมีการเจริญเติบโตไปเป็นรูปร่างเฉพาะเนี่ยมันสามารถที่จะแยกได้นะคะ และ เปลี่ยนไปถึงเมื่อไหร่ เมื่อเป็นตัวเต็มวัยค่ะ การเป็นตัวเต็มวัยของคนเอาพิกัดที่คนนะคะ เราจะใช้ความสูง เพราะเมื่อเราเจริญเติบโตพอถึงช่วงหนึ่งระยะหนึ่งความสูงของเราจะหยุด นะคะ และก็จะไม่สูงอีกเลย อาจจะเตี้ยลงได้นิดหน่อย เมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้น แต่จะไม่สูงแล้ว เพราะฉะนั้นความสูงเราก็จัดว่าเป็นตัวที่เป็นดัชนีวัดการเจริญเติบโตได้เหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนัก แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมัน มีขีดจำกัดนะคะ ขีดจำกัดยังไง ในตอนเล็กๆนะคะ ตอนที่เรียนเล็กๆ ตั้งแต่อนุบาลมา ตั้งแต่เล็กนั่นแหละ ตั้งแต่ลูกเพิ่งคลอดนั่นแหละ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณหมอ หรือว่าผู้ที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาการเจริญเติบโตของหนูเนี่ย เขาจะต้องมีการชั่งน้ำหนักหนูตลอดตั้งแต่เล็กมา แล้วก็ดูพัฒนาการว่าอายุประมาณนี้น้ำหนักควรจะเท่าไหร่ น้ำ อายุประมาณนี้น้ำหนักควรจะเท่าไหร่ จนกระทั่งเจริญเติบโตเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆ แม้กระทั่งตอนนี้นักเรียนอยู่ม สี่แล้ว นักเรียนยังจะต้องไปชั่งน้ำหนักอยู่นะคะแต่พอถึงระยะหนึ่งนะ ส่วนสูงหยุดแล้ว แต่น้ำหนักมันหยุดตามส่วนสูงไหม ไม่ค่ะ เขาจะไม่หยุด เพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยเราสามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดการเจริญเติบโตได้ระยะหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็คือถ้าเป็นคนก็น่าจะสักประมาณ ยี่สิบ ปี หลังจากนั้นก็ควบคุมไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำหนักบางคนเนี่ยก็สามารถที่รักษารักษาน้ำหนักของตัวเองได้ดี มีการออกกำลังกาย มีการควบคุมเรื่องของการกินอาหารนะคะ แต่บางคนควบคุมไม่ได้นะ น้ำหนักก็เฟ้อไปเรื่อยๆ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ตาม เอ่อ ตามความชอบความรู้สึกความ เอ่อ สนใจในเรื่องรสชาติของอาหารก็ว่ากันไปนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักใช้เป็นเกณฑ์ได้แต่พิกัดก็คือในช่วงที่อายุยังน้อยๆนะคะ อ่ะ เรามาดูรูปบ้างนะคะ จากรูปนี้เป็นรูปการเจริญเติบโตของผีเสื้อนะคะ ซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้วมอต้น เราเรียกกระบวนการนี้ว่า เมตามอร์โฟซิส แบบสมบูรณ์นะคะ ก็คือมีสี่ขั้นครบสมบูรณ์ เริ่มตั้งแต่ตัว เอ่อ ตัวเต็มวัยนะคะ adult วางไข่ นะคะ วางไข่ ไข่ก็จะกินใบไม้ ไข่นี้ก็จะฟักเป็นตัวแล้วก็กินใบไม้นี่เป็นอาหารจนกลายเป็นตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนนะคะ หรือลาวาตัวหนอนก็จะกิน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 จนเขาโตแล้วก็ถึงระดับหนึ่งที่เขาจะไม่โตอีกแล้ว แล้วเขาก็ม้วนตัวเองให้กลายเป็นดักแด้ และภายในดักแด้ก็จะมีการเปลี่ยนรูปร่างของเขาเพราะฉะนั้นรูปร่างที่เป็นไข่ รูปร่างที่เป็นตัวหนอน รูปร่างที่เป็นดักแด้ แล้วก็รูปร่างที่เป็นตัวเต็มวัยเนี่ย หน้าตาเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เราเรียกเมตามอร์โฟซิส ส่วนในภาพนี้นะคะ เป็นการเจริญเติบโตของคนในตอนแรกๆ แค่สามวีคอยู่ในท้องแม่ เล็กมาก เท่านิ้วก้อยนะคะ ก็ไม่รู้หน้าตาอะไรยังไง ยังไม่มีการแบ่งอวัยวะ พอสี่วีคก็เริ่มมีแล้ว ตอนนี้ดีไม่ดีเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าท้องเนาะ ห้าวีคนะคะ หกวีคก็เริ่ม เจ็ดวีค เจ็ดวีค แปดวีคเหมือนคนแล้วนะคะ ท้องได้ แปดวีคหรือแปด แปดวีคหรือสองเดือน เด็กมีรูปร่างลักษณะเหมือนคนทุกประการ เพียงแต่ว่าเล็กอาจจะเท่าหัวแม่มือนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการเพิ่มจำนวนกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่หนึ่งจนกระทั่งถึงสี่จะเกิดขึ้นในคนทั้งสิ้นจนกระทั่งถึงกำหนดคลอด พอคลอดออกมาปั๊บก็ยังคงดำเนินตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ หนึ่งถึงสี่ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ สี่เนี่ยเกิดรูปร่างที่แน่นอน เอ๊ะ อวัยวะต่างๆเนี่ยมันก็มีแล้วนี่ ระดับที่สามก็คือเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะ แต่ว่าเซลล์บางระบบยังไม่สมบูรณ์ คลอดออกมาปั๊บ เซลล์ในบางระบบเรายังไม่สมบูรณ์ เรายังคงจะต้องสร้างอวัยวะให้เติบใหญ่จนกระทั่งเป็นตัวเต็มวัย หลายคนบอก อ้าว แล้วมสี่เนี่ยเราอายุ เราอายุประมาณนี้นะคะ สิบห้า ปีนี้เรายังไม่ เรายังมีการเจริญเติบโตอยู่อีกเหรอ มีค่ะ ยังมีกลไกบางอย่างที่หนูเจริญเติบโตและยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่เพอร์เฟกต์ ระบบอะไรรู้ไหม ใช่ค่ะ ระบบสืบพันธุ์ในร่างกายของเรายังไม่สมบูรณ์ยังไม่ perfect นะคะ ถึงแม้ผู้หญิงบางคนอาจจะมีประจำเดือนและนั่นแสดงว่าสามารถที่จะมีลูกได้แล้วนะ ผู้ชายสร้างอสุจิได้ก็สามารถที่จะมีลูกได้แล้วนะ แต่ว่าการสร้างเซลล์ไข่ก็ดีเซลล์อสุจิก็ดีเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรโอกาสที่เด็กที่คลอดออกมาเนี่ยนะคะ มีความผิดปกติทางด้านร่างกายและสติปัญญาสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่พอโตขึ้นนะคะ เรียนจบเริ่มที่จะทำงาน เริ่มที่จะมีความรักมีแฟนนะคะ หนูจะต้องศึกษาในเรื่องของการวางแผนครอบครัวให้ดีนะคะ ที่สำคัญที่สุดก่อนจะแต่งงานหรือมีลูกเนี่ย จะต้องไปปรึกษานะคะ ในเรื่องของการวางแผนครอบครัวว่าเราควรจะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่ และสุขภาพร่างกายของเราทั้งคู่นั้น มีความพร้อมในการที่จะมีลูกไหมอย่างไรนะคะ ตรงนี้จะต้องมีการวางแผนนะคะ มีลูกคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ เอาละค่ะ คราวนี้เราก็จะมีอีกประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่จะต้องดูในเรื่องของการเจริญเติบโตนั่นก็คือขนาดที่จำกัด limited size ก็คือขนาดที่จำกัดของสิ่งมีชีวิตนะคะ บางทีเราไปเจอสิ่งมีชีวิตบางชนิด โอ้ทำไมตัวเล็กจัง นี่มันโตแล้วหรอ เมื่อไหร่มันจะโตสักทีเลี้ยงมาตั้งนานแล้วตัวก็แค่เนี้ย แค่เนี้ยนะคะ มันเจริญเติบโตเต็มที่แหละ แต่ตัวมันแค่นั้นน่ะ ใช่ไหมคะ ขนาดเขาจะคงที่นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน อันนี้เป็นพวกกิ้งก่ากลุ่มหนึ่งนะคะ หนูเห็นไหมนี่ฝ่ามือนะคะ ตัวของเขาเล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะคะ ไหนตัวผู้ไหนตัวเมียเอ่ย ลองสังเกตซิ กิ้งก่าอย่างเงี้ย ไหนตัวผู้ไหนตัวเมีย นี้จะเป็นตัวผู้ ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียจะมีตัวโตกว่านะคะ ลูกค้านี่ก็โตเต็มที่แล้วนะ ก็โตได้แค่เนี้ยนะคะ ซึ่งกิ้งก่าบ้านเราที่เรารู้จักเนี่ย ตัวเขาใหญ่กว่านี้เยอะมากนะคะ อาจจะยาวเป็นฟุตเลยด้วยซ้ำ นี่ยังยาวไม่ถึงไม่เล็กกว่าสั้นกว่าฝ่ามือเราอีก นี่ก็โตเต็มวัยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบในสัตว์แต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะ เอ่อ เราก็จะพบว่าขนาดตรงนี้จำกัดจริงๆนะคะ อ่า นักเรียนมารู้จักเต่า คุณครูก็ไม่แน่ใจว่าหนูว่าหนูจะรู้จักเต่าทุกชนิดหรือเปล่า เต่านะคะ แต่ละชนิดเนี่ยขนาดของเขาก็จะไม่เหมือน ไม่ ไม่เท่ากันสักชนิดเดียวนะคะ ขนาดของเขาก็แตกต่างกันไป นกแต่ละชนิดเห็นไหมคะ ขนาดเขาก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือขนาดที่จำกัดนั่นเองนะคะ ตอนนี้นอกจากขนาดที่จำกัดที่ชนิดแล้วยังมีขนาดที่จำกัดในเรื่องของเพศด้วย อ่ะ ตั๊กแตน ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ตัวข้างล่างนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวข้างบนนี้จะเป็นตัวผู้ ดูความแตกต่างค่ะ ดูลักษณะภายนอก ตัวผู้เป็นไงคะ ตัวเล็ก แล้วไงคะ สีสัน ตัวเมียเป็นไงคะ ตัวโต แต่เป็นไงคะ ไม่ค่อยมีสีสันนะคะ นี่ก็คือขนาด ชนิดเดียวกันนะ เพศผู้เพศเมียขนาดไม่เท่ากัน อ่า คราวนี้หนูจะต้องไปศึกษาสิ่งเหล่านี้ค่ะในชีวิตประจำวันลองสังเกตนะคะ ลองสังเกต ในสัตว์ชนิดอื่นๆ จริงๆก็มีสัตว์ในการศึกษาแบบเรื่องนี้เยอะมากนะคะ หนูอาจจะอ่านจากเว็บไซต์ หรือว่าหนูอาจจะเปิด YouTube ดูก็ได้นะคะ คราวนี้ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะลูกก็คืออายุขัย life span life span คืออะไร ก็คือการที่สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเจริญเติบโตมาได้ระยะหนึ่งนะคะ มาได้ระยะหนึ่ง ระยะถึงไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ในที่สุดเขาก็ตายไป ตายไป เราเรียกอายุของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายว่าอายุขัย life span เท่ากันไหมแต่ละคน ไม่เท่า ไม่เท่านะคะ เอาแล้วทีนี้เราบอกว่าอายุขัยของคนเท่าโน้นเท่านี้ อายุขัยที่เราเอามาเราเอามาเฉลี่ยค่ะ เราเอาคนที่ช่วงอายุขัยของคน บางคนก็อายุยืน บางคนก็อายุสั้นก็เอามาถัวเฉลี่ยเป็นอายุขัยเฉลี่ยนะคะ ตรงนี้อยากอยากฝากการบ้านนักเรียนลองไปหาข้อมูลดูอายุขัยเฉลี่ยของคนนะคะ ระหว่างเพศหญิงกับเพศชาย ใครที่มีอายุขัยเฉลี่ยมากกว่ากันนะคะ และอายุขัยเฉลี่ยของคนไทยตอนนี้อยู่ที่อายุเท่าไหร่นะคะ ลองไปหาดูนะ คราวนี้ life span ของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีความต่าง โอ้ยเยอะมาก เยอะมาก แต่ต้องใช้เวลาอันรวดเร็วนะคะลูก ตรงนี้คือช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาอันนี้ตั้งแต่แรกเกิดเลยเริ่มต้น start นะคะ ณ วินาทีที่ศูนย์ ไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้หนูเห็นไหมคะ มันคืออะไรคะ insect เป็นพวกแมลง ซึ่งมีอายุแค่ไม่กี่วัน นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงอันนี้ หนึ่งถึงห้า นะคะ โค้งมานี้ก็คือถึง สิบ โค้งมานี้ สิบห้า สิบห้า มาฝั่งนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ มาตรงกลาง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มา สามสิบ นะคะ ที่มันวกซ้ายวกขวาตรงนี้คือช่วงแต่ละ ห้า ปี ห้า ปีนะคะ ระหว่าง หนึ่งถึงห้า นอกจาก insect พวกแมลงแล้ว เราจะพบว่ามีพวก rat หรือพวก mouse นะคะ ซึ่งมีอายุประมาณเท่าไหร่ได้เนี่ยก็กว่าๆสองปีครึ่งเกือบเกือบสามปีอะนะ นั่นคืออายุขัยเฉลี่ยของเขานะคะ ระหว่าง ห้าถึงสิบ ปีมีอะไรบ้างนะคะ ระหว่าง ห้าถึงสิบ ปีก็จะมี กระต่าย มี กบนะคะ มีสุนัขจิ้งจอก มีกระรอก มีปลาไหล มีไส้เดือนดินนะคะ นี่อายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี ก็แตกต่างกันอีกนะคะ ไล่ไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ก็ประมาณ หก ปี ประมาณ เจ็ด ปี ประมาณ แปด ปีก็ว่าไปนะคะ ต่อไประหว่าง สิบถึงสิบห้า นะคะอ่ะนักเรียนก็ดูไปนะ นักเรียนลองดูแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ทีนี้เรามาสังเกตพิเศษ หนูเห็นสีไหมว่าสัตว์แต่ละชนิดสีไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนค่ะนะคะ ไม่เหมือนนะคะ สัตว์ที่มีสีเหลืองน่าจะเป็นสัตว์ในกลุ่มไหนคะ ที่หนูเห็นเนี่ยมีกี่ตัว ที่หนูเห็นมีสามตัวนะลูก นี่ก็คือ insect ตรงนี้คืออะไรคะ earthworm อันนี้คืออะไรคะ นี่อะไรคะ pearl นะคะ pearl คืออะไรลูก หอยมุกนะคะ หอยมุกนะคะ นี่คือ insect เออโทษโทษนี่คือพวก invertebrate หรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แต่พอมีสัตว์มีกระดูกสันหลังเขาก็จำกัดสีออกมาสี่สีนะคะ ก็คือสีแดง สีน้ำเงิน สีดำ เออสามสามสีนี่ แล้วมองไงเป็นสีสี เอาสามสีนะคะ ทีนี้มันพิการยังไงอ่ะลูก นกสี นก นกหรือสัตว์ปีกสีดำ อะไรคะ สัตว์อะไรคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็ปลา แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานสีฟ้า แล้วก็สีแดงคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ทีนี้เรามาดู เราจะเลือกตัวที่เราสนใจอ่ะสนใจอะไรล่ะ แต่ละคนชอบสัตว์ตัวไหนก็ลองหาว่าสัตว์ที่เราชอบเนี่ยมันมี life span ของมันที่อายุเท่าไหร่ คุณครูชอบนกฮูก คุณครูมาดูนกฮูก โอ้ นกฮูก อยู่ที่เท่าไหร่คะ สามสิบถึงสามสิบห้า ตรงนี้ก็ประมาณสัก สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ปี โอ้ อายุเยอะเหมือนกันนะคะ นกฮูกนะคะ สามสิบกว่าปีนะคะ อันนี้อายุไขเฉลี่ยนะ อายุเยอะกว่านี้ได้อีกไหม ได้อีกเนาะอ๋ออันนี้อายุไขเฉลี่ยของเขานะคะ เอาละ มีอะไรอีกที่น่าสนสนใจ swan นะคะอ่าอะไรอีกล่ะ rat เออ นะคะ ว้าว และที่หนูไม่คาดคิดเลย เห็นอะไรไหมคะ หอยมุก เห็นไหมอายุเขาตั้งหกสิบกว่าปีแน่ เกือบหกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ดปีแน่ เห็นไหมคะ อายุยืนมาก แต่ที่ชนะเลิศเลย คืออะไรจ๊ะ นี่ไง เต่า นะคะ ใจแอน ใจแอน เต่า อายุเฉลี่ยของเขาเกือบร้อยห้าสิบปี นะคะ ทีนี้มันเป็นที่มาของคนโบราณไม่รู้ว่าหนูสังเกตหรือเปล่านะคะ ฮวงจุ้ยอะไรที่เขานับถือหรือที่คุณครูก็ศึกษาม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 าระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ ก็ไม่ได้ลึกอะไรมากๆ แต่ที่รู้ๆเนี่ย คนที่เขาศรัทธาในเรื่องฮวงจุ้ยเหล่านี้เนี่ย เขาจะถือเคล็ด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากให้คนในบ้านอายุยืนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เขาจะ มีเต่าหรือว่า เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ของใช้หรือของประดับ น่ารักน่ารักที่เป็นรูปเต่าเนี่ยวางไว้ในบ้านนะคะ แต่ที่หนึ่งวางไม่ได้ วางไม่ได้ บนโต๊ะทำงานหรือโต๊ะอ่านหนังสือ หนูห้ามวางเต่าเลยนะ เพราะมันมีคำพังเพยของคนไทย ว่าไงคะ งอเงาเต่าตูนเห็นไหม เพราะฉะนั้นใครที่แบบประมาณว่า เออเออเชื่อว่าเออนะ เออ เชื่อว่าเอ่ออายุยืนอ่ะเอาเต่าไปเก็บไปทำเป็นกระถางหรือว่าคริสตัลหรืออะไรก็ได้เก็บไว้ในบ้าน อันนี้ก็ว่ากันไป ในวันนี้นะคะครูก็ขอจบในเรื่องของการเจริญเติบโต ซึ่งเป็นส่วนในกระบวนการสืบพันธุ์และกระบวนการเจริญเติบโตเป็นลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิตเพียงแค่นี้นะคะ